ផ្សិតកន្ធូបាទ បានសៅច្រើនបាទ បានให้มาบกตูดបាទ คนเยอะก็หาไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ ได้พอปนอยู่ เห็ดไคลเห็ดไคลนะครับ หายากมากวันนี้ บานประสัดกระทู้ใบบุญปรำจึงไปไหนไหได้ไม่เยอะ วันนี้ก็พอปนอยู่ ได้ตำน้ำพริกเห็ดตะไคร้ประสัดกันทู่ได้แค่นี้แหละเหนื่อยแล้ว ก็เลยไม่หาต่อนะฮะแล้ววันนี้ก็มาจากหาเห็ดนะครับ ก็ไปสามคนนะครับ พ่อแม่ พ่อก็ไปแม่ก็ไป ลูกก็ไปนะครับ เนี่ย คนละตะกร้านะครับ
ยังไม่เป็นไร
ฮะอันนี้เห็ดเห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่านใหญ่มาก เสือขยุงเจียงแบบนี้สัตว์ขยุง
อยู่เจียมันเจียงสิ
อ่ะขยุงเจียอันนี้
ไม่ใช่เจียตัว
สัตว์กระทู้เห็ดตะไคร้เจียงไห
อย่างนั้น
บานุเวละเอียด
เออเจียง
อันนี้อู้นี่ใหญ่มากเลยครับ พี่น้อง
ลองเจียไม่รักเลย
กระทู้เจไอ้ทูเจียงบาททนามนี่ปะเกนะบาทยาเราทนำสัตว์นี่ อันนี้ก็เห็ดตะไคร้สัตว์กันทูบาทเห็ดไคร้เห็ดตะไคร้พี่น้องใหญ่ตังเขมรกุ้ยเลียวซีมบาท นี่ก็ อันนี้ก็เห็ดไคล เนี่ยนี่อร่อยแต่ไม่ค่อยได้เยอะไอเขาเรียกเห็ดมันปูนะครับ ใส่แพลงกระดาม
Dalam.
ผัดอร่อยเห็ดเนี่ย
Oh, iya, ចេញទៅ
อันนี้ก็ได้ไอกี่เฮาเพลโอยตรีล
រី
ตุ่มตรีลมันเตือนตุ้มบาดถ้ายังไม่สุกมันก็จะเป็นสีเขียวหาบหาบเนี่ยเป็นสีเหลืองครับ ถ้าสุกจะแดงนะครับ
Đểนู่นนู่นอ่ะđể muốnนู่นเคยจะนู่น
เลย
นายนู่น
สะเดย
នោះក៏ហម ទុំទៅ
โอ้นี่ โอ้นี่ อันนี้ถ้ามันสุกมันจะเป็นสีแดง นี่เก็บวันก่อน นี่ สีสดมากครับ อันนี้มันมันหามหามอยู่ มันยังไม่สุกดี มันจะเป็นสีเหลือง ถ้ายังไม่ ถ้าอ่อนมันจะเป็นสีเขียวนะครับ อร่อยเปรี้ยวหวาน เอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวเปรี้ยวนำ หวานนิดนิด ถ้าสุก
នេះហើយក៏ធូ ទៅបានទេ ហើយក៏ធូ
นี่ครับก็ได้โอ้ยพอปนแล้วครับ
អូរូបអី រូបអី
บ้านพอตะโบะให้บ้านไงแน่นี่ประเสริฐกันทูบ้านมนุษย์เจริญก็เลยรวมสบานปลาไงแน่
จำนี่รู้เมียคายที่น้อง
หาหาค่อยได้พอค่อยมานเท่าไหร่นะครับมื้อนี้ นี่อันนี้ก็គេហៅថាខ្នងเนิกบัดนี้นักลาที่ทาตาประสาทปุลคือมีเห็นโฮกกินได้อร่อยนะครับ ตัวนี้ เรียกเห็ดหลังเต่านะครับ มีทั้งแบบสีขาวและแบบสีน้ำตาลครับพยายามสลังโรหลังเวียเคยแค่มวยทำดาวดอกกัดโพงมัน
ទេ វាដីវារើមក្រៀម
อืม
ដីសើម ដុះកាត់ ធំ
อ่ะ อันนี้ก็เห็นสเปอร์ทมมาเนี่ย
រើមក្រៀម
เห็ดมหาดใหญ่นะครับ
ដាំទៅ
มันจะมียางครับเนี่ย ใหญ่อย่างเงี้ย
น้อย
ឃើញមកបននេះនេះស្នំទីដេ
มหาดใหญ่มัน
นี่นะ
อืม
อันเดินว่าบอลว่างเลย
មាន
สกทู
เยี่ยมขึ้นดอกทัวได้เริ่มกรีมจนแล้วโดนี่อันนี้ก็ดังเจอมันแปลงเก
อันนี้เขาเรียกเห็ด สัตว์กระทูดงบัดเห็ดตะไคร้ดงครับ
แล้วก็
โอ้ก็ได้ซำนี้เลยนี่ไข่มัน
เจียงเจี้ยง ไงอันนี้ก็ค่อยมุย
คุณแม่ก็กำลังคัดอยู่นะครับ เห็ด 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 พี่น้อง พวกใครกระดามบ้านสนอมไหมเนี่ย อันนั้นก็คุณยาย คุณยาย เก้าสิบแล้ว เก้าสิบสองแล้วยายจิน ครับ คุณยายจินการกระสังบัดเมียน ยายเป็นจีนแท้ๆนะครับ ชื่อยายจิน
กินดำ
จีนพูดเสียมสวายจีก อันนี้ก็ข้างในงิดแต่ชก
ธรรมดาไปดอกกระทงนะจะเปิดไปเอ็ม โอ้ยกระดาษมันใจ
ก็ก็พ่อกับน้องนุ่บานมาพงปะเนาะฮะ
ยังมาจากไหน
กำบัม
มาจากไหน
บัมมาจากไหนจ๊ะ อันนี้คุณแม่นะครับ ไปหาหาสามคนวันนี้
มาแม่วัว
เจ๊เอ
แม่ด้วยพ่อด้วยนี่ ไปหามาสามคนวันนี้ ได้
หลังเนี่ย
ได้พอแกงแหละเห็ดเห็ดมันเริ่มไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ
ดาวดาว
เห็ดด้วย
มาจากไหนนี่
เอามาจากเขี้ยว
อะไรเบอร์หกหกคือ
มุกจูฮุน อันนี้คุณยาย ยายเจนการกระสัง
โจก็ค่อยมวยมวยขึ้นไปเ
มียายเป็นเจนนะครับ
อาสีลึกนู้เสด็จหรอ
ริ่มคือ
แกชื่อยายเจน
ខ្លាញ់ក ដាម
วะ
ខ្លាញ់កដាម ទឹកខ្លាញ់ក ដាម នេះនេះ
อันนี้เห็ด
ปรังซีตานี่
ចងាញ់នេះ
เห็ดมันปูเห็ดมันปู
ในโนโนเวียทมโน
នឹងលោក ទៅការធំយ៉ាងនេះ ដីវា
เอาขาก่อน
ตายังสลักยัง
ធូរ
อืม
ปากกากระเป๋าเบอร์
โอ้ดอกกระโพงนี่คือ
โนเว
อันนี้เห็ดมันปูเสือกแข็งกระดานไม่แต่กระเจยหัวแม่นะ
เบมาโพงแน่ សិតខ្យូង
มาแต่เคยมาบอนตู้นะปี
ជាង
ไม่คิวอ่อน
แม่เคยปะน้อย รอแล้วแม่นะ
ก็ใส่ลูกลาลงทง
ទូច ពេកមិនបេះយ៉ាកទូច
ใจหัว
อืม
បភ្លៀង ប្រោះម៉ូលេស្ទុះ ទៅរៃ អូវា ភ្លៀងវាប្រោះម៉ូ
ใจหัว อันนี้เห็ดทานนะครับ อันนี้เสือกขยุงนี่เตราธนำบัตรขยุงเกรียง อันนี้เห็ดตะไคร้โอ้โหมาทั้งก้อน
อืมอืม
เออเบโมแม่ตกเลยตะเกาจี้กังเลย
มาทั้งเดียว
อันนี้เสด็จจ้ะ
จ้ะ นะ
ยังมาเธอเชื่อไหม
นี่สมบูรณ์ไปเอ็ม
ตีเนาะ
จะทู่วันนี้
อืม
ภาษากาซาเจ๊กทู่
ก็ครูอ่ะทบครู
จานจาน
อันนี้
มี
ปุ่ม
ตะไคร้
กระทู้
กระปุ่ม กระปุ่มนู้บะ
อันนี้ตับเต่าซอ
อืม
น้องเนิบก็น้องอย่างเนิบ
ถูอ่อนเนี่ยเนี่ย
เออทู่ตัวอ่ะ
อนุ อนุใบดองมันเคยเวียนี่นู่น ตัวใดนู่น
อ่าอันนี้
ตัวใดเด็ดใดกุล
เดินเต้าเดินโมนู้น
เล็กเงิมเจ๊เองเดินไปกรอยไอ้เดินมุ
ไม่ดอง
โคคือก็
นกี่เบ้ บูเบ้เบ
คือใบดองมันเคย
เขียวละงิด
เดินบูเองเดินมุนเบ้แต่ไปกรอยเองคำกัง แต่เดินนั่งยกแต่ ป้ามือเคยเนาะ
បើ គួយ គួយគួនទៅគួនមកវាក៏នៅតែត្រោះ
อันนี้ก็เวียบดกลักคลาคลามือยาก ใช่ เราดูว่า